โอ้ย ธงบัง
โอ้ จะเลย
โดดใส่คนร้องแก
ขี่โหดมันโกรธเมียเลย เดี๋ยว ออกข้างนอก ออกข้างนอกอย่าเอาธงมา
โอ้ยใจว่าถึงคือคนเมื่อกี้ว่ะ คนเมื่อกี้ยังใจถึงอ่ะ
ขี่รอบสนามแรงกว่า
ขี่โหดเหมือนเมียด่ามาเลย
คันแรกแรงกว่า
เนี่ยคนนี้ใจถึงกว่านี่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 คนเนี้ย ดูคนเนี้ย เชีย
ไม่อยู่ไกลเขาเจ้าบ่ได้ตอนนี้
เอ็นดูโรสายปลาเด้เจ้าประมาทว่าได้ เอามาแล้ว ธงตัวนี้นะ บัง เฮ้ย
วิคันนี้แรงมาก
โอ้ยาย โอ้ รถสวยมาก เขาไปไกลเลยคิดตรงดีเส้นเอาผากเขา โอ้ยแป๊บเดียวนึงขั้นเนี่ย เอ้ามาอีกแล้ว โอ้
คันนี้แรงคันนี้แรง
รถไ